ราคาทองคำในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาถือว่าปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ ราคาเนี่ยปิดตลาดบวกไปประมาณ 115 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ และก็ราคาเนี่ยทำระดับสูงสุดในรอบกว่า 2 สัปดาห์ครับ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมีการปรับตัวขึ้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจากภาคเอกชนที่มีทิศทางย่ำแย่ ประกอบกับสถานการณ์ government shutdown ยังคงยืดเยื้อยาวนานนะครับ เพิ่มความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจของสหรัฐให้อยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอย ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีตัวเลขตลาดแรงงานที่บ่งชี้ถึงการว่างงานในฝั่งสหรัฐที่กำลังปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น และจำนวนผู้หางานใหม่ยังหางานไม่ได้นะครับ สัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่กำลังย่ำแย่ครับ ประกอบกับมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกน ก็พบว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคลดต่ำลง แตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า 3 ปีนะครับ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นว่าอัตราการบริโภค โดยมีการสำรวจจากมหาลัยมิชิแกนอยู่ในระดับที่ต่ำมากนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมีความวิตกกังวลต่อภาพความเสี่ยงของเศรษฐกิจของสหรัฐ และก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการโยกเม็ดเงินลงทุนกลับมาเก็งกำไรในทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมครับ หลังจากคุณสตีเวนมิเรนนะครับผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐมีการออกมาสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐมีการปรับลดดอกเบี้ย แต่การสนับสนุนในการปรับลดดอกเบี้ยครั้งนี้ คุณมิเลนสนับสนุนให้ปรับลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมที่ระดับ 50 basis point ซึ่งมากกว่าที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอยากจะปรับลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 25 basis point เท่านั้นนะครับ ทางนี้เนี่ยคุณสตีเวนมิเลนให้เหตุผลว่าหากเฟดมีการปรับลดดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะไม่ทันการ ดังนั้นภาพเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญกับความเสี่ยง เฟดมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เร็วกว่าที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้ ก็คือในระดับ 50 basis point ประเด็นดังกล่าวทำให้นักลงทุนมีความหวังครับ ว่าการที่เฟดจะยุติ QT ในวันที่ 1 ธันวาคม และก็จะมีการประชุมกันในช่วงกลางเดือนธันวาคม เฟดน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยอย่างน้อย 25 basis point หรืออาจจะมีโอกาสที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นกว่า 25 basis point เป็น 50 basis point ก็ได้ หากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยกังวลต่อภาพของเศรษฐกิจของสหรัฐ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ government shutdown นะครับปัจจัยดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนราคาทองคำหรือผลักดันให้ตัวราคาทองคำเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับนอกจากนี้ความวิตกกังวลต่อระบบเศรษฐกิจของสหรัฐเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐมีการโพสต์ ลงไปใน Truth Social บ่งชี้ว่าเขาเนี่ยกำลังมีการจัดเตรียมเงินให้กับประชาชนชาวสหรัฐในระดับ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 64,000 กว่าบาทนะครับเพื่อให้ประชาชนชาวสหรัฐเนี่ยนำเงินดังกล่าวไปจับจ่ายใช้สอยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังจะอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแล้วก็จะเพิ่ม การใช้จ่ายหรือการบริโภคให้กับประชาชนชาวสหรัฐครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ตลาดมีการมองหรือมีการประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะย่ำแย่จริงๆคุณโดนัลด์ทรัมป์เลยมีความจำเป็นที่จะต้องแจกเงินให้ประชาชนไปบริโภคหรือจับจ่ายใช้สอยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อตัวราคาทองคำและก็สร้างความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะเข้าขั้นที่อาจจะต้องถึงการใช้นโยบายการเงินแบบเร่งด่วนในรูปแบบของการแจกเงินสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการคาดการณ์ต่อไปครับว่าถ้าเฟดมีการยุติ QT หรือเป็นการยุติการดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจนะครับเฟดมีการปรับลดดอกเบี้ยในช่วงกลางเดือนธันวาคมด้วยแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐมีการแจกเงิน 2,000 ดอลลาร์ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยด้วยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากครับถ้าปริมาณเงินมีมากนะครับภาพของดอลลาร์ก็อาจจะด้อยมูลค่าลงหรือดอลลาร์สหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่านะครับ สัญญาณหรือทิศทางดังกล่าวก็เลยเป็นสัญญาณอีกตัวหนึ่งครับที่กลับเข้ามาส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำอย่างชัดเจนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นตอบรับในส่วนของข่าวแล้วก็ปัจจัยดังกล่าวมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับทางนี้เนี่ยนักลงทุนกลับมาสนใจในส่วนของสถานการณ์ government shutdown เพื่อใช้คาดการณ์โมเมนตัมของราคาทองคำในระยะถัดไปครับนักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยจับตาดูนะครับหลังจากมีสัญญาณระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันในการตกลงและก็เจรจากันและก็มีความคืบหน้าที่จะสามารถยุติสถานการณ์ government shutdown ครับทางนี้นักลงทุนเชื่อนะครับว่าสุดท้ายสถานการณ์ government shutdown ยังไงก็ตามจะต้องสิ้นสุดลงสักวันหนึ่งแม้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะยืดเยื้อยาวนานเกินกว่า1เดือนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการปิดหน่วยงานภาครัฐที่ยาวนานมากที่สุดเป็นประวัติการณ์จนเป็นปัจจัยบวกกับตัวราคาทองคำทางนี้นักลงทุนในฝั่งทองคำกำลังจับตาดูนะครับว่าการเจรจาระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันที่ตกลงหรือเจรจากัน แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับว่าสถานการณ์ government shutdown เนี่ยจะยุติในสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านะครับโดยบาร์เคลย์เนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่าอาจจะเห็นสถานการณ์ government shutdown ยุติไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสสูงถึง 60% นะครับแม้ว่าประเด็นดังกล่าวจะเป็นปัจจัยลบกดดันตัวทองคำหรือเบรกการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำนะครับแต่นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยดูในส่วนของรายละเอียดครับว่าการยุติสถานการณ์ government shutdown เนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไรและจะส่งผลลบกับทองคำมากหรือน้อยนะครับทั้งนี้ถ้าสถานการณ์ government shutdown นะครับยุติภายในสัปดาห์นี้อาจจะสร้างแรงขายกับตัวราคาทองคำมากในระดับหนึ่งครับแล้วก็ถ้าสถานการณ์ government shutdown ยุติ เลื่อนระยะเวลาออกไปเป็นสัปดาห์หน้านะครับทองคำอาจจะอ่อนตัวลงหรือย่อตัวลงในระดับจำกัดเพราะว่านักลงทุนมองว่ายิ่งปิดหน่วยงานภาครัฐหรือชัตดาวน์นานเท่าไหร่ทองคำก็จะยิ่งขยับและปรับตัวขึ้นมากเท่านั้นความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็จะสูงตามไปด้วยนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนมองครับว่าสถานการณ์ government shutdown ที่ยืดเยื้อยาวนานมาสักระดับหนึ่งถ้าสิ้นสุดลงก็อาจจะกดดันราคาทองคำไม่เยอะนะครับอย่างไรก็ตามรายละเอียดที่2ตลาดจับตาครับว่าการตกลง ยุติและก็จะมีงบประมาณก้อนหนึ่งออกมาเนี่ยไอ้งบประมาณก้อนดังกล่าวจะต่ออายุให้หน่วยงานภาครัฐเปิดทำการได้ยาวนานแค่ไหนนะครับตอนแรกเนี่ยตลาดมองว่า หรือมีกระแสข่าวลือนะครับว่าเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยตกลงหรือเจรจากันว่าการเปิดทำการของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอาจจะยาวไปจนถึงวันที่30มกราคมนะครับหรือกินระยะเวลาประมาณ2เดือนกว่าเกือบ3เดือนนะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยดูเหมือนว่าการตกลงและก็เจรจาจะมีการอนุมัติงบประมาณออกมาแค่กลางเดือนธันวาคมหรืออาจจะต่ออายุ ของงบประมาณไปอีกแค่1เดือนจากณปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยที่ตลาดเฝ้าดูครับยิ่งงบประมาณน้อยทองคำก็จะอ่อนตัวจำกัดนะครับแต่ถ้างบประมาณมากแล้วก็ต่อระยะเวลาออกไปหลายเดือนมากเท่าไหร่ทองคำก็จะปรับฐานลงเยอะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนก็เลยมองนะครับว่าการที่มีกระแสข่าวออกมาว่าจะมีการต่ออายุหน่วยงานราชการไปแค่กลางเดือนธันวาคมก็เลยไม่ได้กังวลกับประเด็นดังกล่าวมากนักแรงกดดันหรือแรงขายทองคำก็เลยเกิดขึ้นไม่มากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องมาตามดูนะครับว่าสถานการณ์ government shutdown เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่กดให้ทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับเท่าไหร่นักลงทุนประเมินครับว่าการที่ราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับแม้ว่าสถานการณ์ government shutdown จะคลี่คลายแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีการเปิดเผยหรือรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการอั้นเอาไว้หรือมีการปกปิดเอาไว้ในช่วงของการที่หน่วยงานภาครัฐหยุดทำการนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการประเมินครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่แย่ๆจะทยอยเปิดเผยหรือทยอยรายงานออกมาในช่วงถัดไป ดังนั้นแม้ว่า government shutdown จะยุติลงทองคำจะอ่อนตัวลงก็ไม่น่าจะอ่อนตัวลงเยอะนะครับแล้วพอมีการเปิดเผยข้อมูลหรือตัวเลขเศรษฐกิจจากหน่วยงานภาครัฐที่ย่ำแย่นะครับทองคำก็น่าจะค่อยๆขยับและก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นรวมทั้งกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐถ้าตัวเลขเศรษฐกิจยิ่งแย่การปรับลดดอกเบี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ย25 basis point หรือว่าอย่างมากเนี่ยอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยสูงถึง50 basis point นะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยที่กลับมาขับเคลื่อนหรือผลักดันให้ตัวราคาทองคำขยับขึ้นได้ค่อนข้างดีในช่วงนี้ครับถ้าเรามาดูในส่วนของภาพกราฟของตัวราคาทองคำนะครับเราจะเห็นครับว่าภาพหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำณปัจจุบันเนี่ยมีภาพของราคากลับมาเคลื่อนไหวในกรอบในทิศทาง sideway up ในระยะสั้นนะครับแต่เนื่องจากราคาทองคำเนี่ยซึมซับหรือรับปัจจัยบวกไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับอาจจะต้องรอความชัดเจนจากสถานการณ์ government shutdown ออกมาก็อาจจะเห็นทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาจังหวะดังกล่าวเนี่ย YLG ยังแนะนำให้เป็นจังหวะของการเข้าซื้อหรือเข้าเก็บทองนะครับแนวรับแรกที่อยากจะให้จับตาดูนะครับก็คือในระดับ 4,086 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และก็แนวรับถัดไปก็คือ 4,000 กับ 50 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าวยังแนะนำเข้าซื้อนะครับทางนี้คิดเป็นทองไทย 62,500 62,100 บาทต่อบาททองคำครับเมื่อราคาขยับและปรับตัวขึ้นนะครับสำหรับการขยับขึ้นต่อเลยอาจจะยังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ 4,162 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับระดับดังกล่าวถ้าสังเกตกันดีๆนะครับช่วงทองคำพักฐานหรืออ่อนตัวลงมาช่วงแรกๆเนี่ยราคาลงมาแรงมีการ rebound หรือมีการเด้งกลับ 4162 เคยเป็นจุดที่ทองคำเด้งกลับหรือ rebound กลับในช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้วไม่ผ่านนะครับราคาก็เลยถูกขายกดลงมาจนราคาลงไป low ที่ระดับ 3,887 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับดังนั้นการที่ราคาทองคำวนกลับหรือเด้งตัวกลับมาที่ระดับ 4,162 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งซึ่งเป็นกรอบแนวต้านของทิศทาง sideway ในระยะกลางและก็เป็นกรอบแนวต้านระยะสั้นของทิศทาง sideway up ด้วยนะครับถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับจึงแนะนำใครที่มีทองคำอยู่ทยอยแบ่งขายที่แนวต้านดังกล่าวเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับคิดเป็นทองไทย 63,850 บาทต่อบาททองคำแต่ถ้าผ่านได้เนี่ยราคาอาจจะขยับขึ้นไปได้ไม่ได้ไกลมากนักนะครับแนวต้านถัดไปประเมิน 4,190 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 14,300 บาทต่อบาททองคำครับ อย่างไรก็ตามราคาจะขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานเป็นปัจจัยขับเคลื่อนนะครับ นอกจากสถานการณ์ government shutdown แล้ว YLG แนะนำการติดตามตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำดอลลาร์และก็ชี้นำราคาทองคำนะครับ ในวันอังคารในฝั่งยุโรปจะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจจาก ZEW นะครับ แล้วก็ในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็จะเป็นการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจขนาดเล็ก จาก NFIB ด้วยนะครับ ในส่วนของวันพุธครับ ก็จะเป็นการประชุมของ Eurogroup Meeting นะครับในฝั่งยุโรป แล้วก็ในฝั่งสหรัฐเนี่ยอยากให้จับตาถ้อยแถลงของคุณคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐนะครับ รวมทั้งการประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐอายุ 10 ปี ซึ่งจะทำให้เราเห็นแนวโน้มหรือโมเมนตัมของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายในฝั่งสหรัฐที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับการประมูลพันธบัตรดังกล่าวจะสะท้อนถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน ว่าจะมีการลดระดับลงมา หรือมีการขยับในส่วนของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปนะครับ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่จะพอคาดการณ์แนวโน้ม ดอกเบี้ยจากตลาดเงินตลาดทุนได้เหมือนกันครับ นักลงทุนท่านใดนะครับ อยากจะเทรดทองคำซื้อทองคำกับ YLG Bullion International นะครับ สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอ เพื่อเช็คราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์ได้นะครับ ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ